สหรัฐอเมริกาและเกาหลีใต้ประกาศเตรียมพร้อมรับมือการโจมตีจากเกาหลีเหนือนะครับหลังจากผู้นำเกาหลีเหนือมีคำสั่งให้กองทัพเพิ่มศักยภาพการโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์ครับ สำนักข่าว เค ซี เอ็น เอ และสถานีโทรทัศน์ เค อาร์ ที ของทางการเกาหลีเหนือเผยแพร่ภาพนายคิมจองอึนผู้นำสูงสุดชมการทดสอบยิงขีปนาวุธ โดยในรายงานข่าวไม่ได้ระบุนะครับว่าภาพนี้ถ่ายเอาไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่แต่หลายฝ่ายก็คาดว่าน่าจะเป็นการยิงขีปนาวุธพิสัยใกล้สองลูกเมื่อวานนี้ โดยขีปนาวุธนั้นถูกยิงตกลงไปในทะเลระยะ ห้าร้อย กิโลเมตร นอกจากนี้ผู้นำเกาหลีเหนือได้ย้ำถึงความจำเป็นในการปรับปรุงศักยภาพการโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์ของประเทศพร้อมทั้งออกคำสั่งให้กองทัพทำการทดสอบนิวเคลียร์อย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงการทดสอบหัวรบนิวเคลียร์ที่ได้รับการพัฒนาขึ้นมาใหม่ ขณะที่รัฐบาลเกาหลีใต้ยังไม่เชื่อว่าเกาหลีเหนือประสบความสำเร็จในการย่อส่วนหัวรบนิวเคลียร์และสามารถติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ในขีปนาวุธข้ามทวีปได้ ส่วนกระทรวงกลาโหมของสหรัฐระบุว่าขณะนี้ยังไม่มีหลักฐานว่าเกาหลีเหนือสามารถย่อส่วนหัวรบนิวเคลียร์ได้จริง ด้านโฆษกกระทรวงรวมชาติเกาหลีใต้อ่านแถลงการประณามนายคิมจองอึนที่มีคำสั่งให้กองทัพเพิ่มศักยภาพการโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์และทดสอบนิวเคลียร์เพิ่มอีกว่าเป็นพฤติกรรมที่แสดงให้เห็นว่ามาตรการคว่ำบาตรของนานาชาติที่มีต่อเกาหลีเหนือนั้นเป็นสิ่งจำเป็นและเกาหลีใต้ก็จะเตรียมความพร้อมอย่างเต็มรูปแบบเพื่อตอบสนองต่อการคุกคามใดๆของเกาหลีเหนือได้อย่างทันท่วงทีครับ